เดินให้สวยงามผู้ชายทุกคนจะต้องเลี้ยวใครที่เห็นจะต้องหันนั่นแสดงว่าฉันสวย เอ็นตึงฟิตเปียสวยเสียทุกส่วน ก็สวยไม่สั่นสวยพริ้งเกินกว่าใคร ตัวขาวสวยแซ่อยากให้เธอลองมาเช็คก็แบบนี้ต้องสเปค
หุยซิงค์ยังไม่ตรงเลยอะเพลงตัวเอง
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการอ๋อเหรออีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวสวัสดีทำไมอ่ะ
ทำไมล่ะคะ เราต้องสวัสดีทุกเบรกเพราะเราเป็นคนที่
เดี๋ยวเบรกหน้าไม่สวัสดีฉันลุกขึ้นไปเลยนะ
เพราะว่าเราเป็นคนน้ำน้ำค่ะ <laughs> วันนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญที่เรียกว่า โอ้โห แบบ เสียงของเธอนะคะ สะกดใจคนฟังหลาย ๆ คนทุกรุ่นนะคะ แล้วก็น้ำเสียงอันนี้เพลงก็มีความเป็นอมตะอยู่ตลอดมานะคะ
ไม่ เสียงของเธอสะกดใจแต่เราอยากให้เสียงของเธอสะกดจิตบ้าง
เหรอคะ แต่ว่าพี่ก้อยเขาก็เรียนสะกดจิตมา
เราต้อนรับกันเป็นเรื่องเป็นราวอีกครั้งหนึ่งนะพี่ก้อยศรัญญาอยู่กับเราแล้วสวัสดีสวยๆครับ
สัญญา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เพราะว่าเราเป็นคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นอบน้อมไหว้มันทุกช็อตเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็ ที่เห็นเนี่ยเป็น prop ที่ทำให้ดูเข้ากับพิธีกร
ไม่ธรรมดาเพราะบราวนี่คือ
หุยเอาอีกแล้ว นี่ชอบพูดก่อนเรื่อยเลยอะก็มาพูด
ทำไมล่ะคะคุณพี่
prop เรานี่ทำไมล่ะเขาอุตส่าห์ว่าเราจะเป็น prop เราจะยังไม่พูดอะไรไหนๆพูดแล้ว
อ๋อ แต่ว่าเดี๋ยว
นี่ชอบทำแบบความเซอร์ไพรส์ก็หายหมด
โทษนะคะ เอาใจคุณพงษ์ชัยนิดนึงค่ะ
อะไรคะ
ขอกล้องซูมเข้ามานิดนึงนะคะ
เอาอีกแล้วเอากล้องไปจากฉันอีกแล้ว
ไม่ซูมเข้าไปแล้วพี่จะชี้ด้วย
ช่องเรานอกจาก Beauty TV ช่อง 56 นะคะ ช่อง 55 ของเราคือ TV Direct ค่ะ
ค่ะกลับมาที่นี่เลยค่ะกล้องมาที่ฉันบ้างสิค่ะ
จะคุยเรื่องขนมแล้วเหรอ งงอะเนี่ย
นี่ไง ไม่นิดนึงนิดนึงกล้องจับมาหน่อยสิ
อ่า
กล้องตัวนี้ใช่ป่ะครับเห็นไหมพวกเรา
อุ้ยน่ากินอ่ะ
สรัญญาส
อุ้ยน่ากินอ่ะ
สวยน่ากินมากเลยอันนี้เป็นบราวนี่ฝีมือของพี่ก้อยสั่งได้นะครับเดี๋ยวเราจะบอกเบอร์โทรศัพท์ท้ายรายการแต่ระหว่างนี้เราจะคุยกันไปแล้วก็ทานไป โอเค
อ๋อมีหน้าล่ะที่ควางบราวนี่ไว้เพราะจุดประสงค์นี้นี่เอง
ฮะ ใช่ไม่เราต้องดูจริงสมัยนี้เราอย่าไปปลอมหิวก็ต้องบอกว่าหิวกินก็ต้องบอกว่า
ถูก
ทานของไม่
กินเพราะว่าเราเป็นคนนอบน้อมค่ะ
เรามาเริ่มที่พี่ก้อยกันเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
พี่ก้อยเนี่ยเราย้อนไปนิดนึงทันจำได้ว่าตอนนั้นทันเห็นปกเทปแปลกตรงที่หัวใจชื่ออัลบั้มแรกแปลก
ตอนนั้นนี่มันเมื่อไหร่คะค่ะ
นานมาก หนูจำได้ว่าเห็นปกเทปผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ แล้วก็ น่าสนใจแล้วก็พอซื้อเพลงมาฟังก็ประทับใจมาก ตอนนั้นพี่ก้อยเข้าวงการมาสู่แกรมมี่ได้ยังไงคะ
ก็เป็นอัลบั้มแรกที่เขาได้ยิน
ค่ะใช่
นะคะคือแปลกตรงที่หัวใจแล้วก็20ตอนนั้นปีพ.ศ. 2530
คุณ
30
โอ้ตายแล้ว
นึกไม่ออกเลยอะ
อ่ะ
ลืม
ไม่เป็นไรค่ะคุณ
ฮะเออใช่
30 กว่าๆค่ะ30
พี่
ฮะ
กว่า
30กว่าๆแล้วกัน
ค่ะ 32อะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ๆอืม
อ่าโอเคครับ
อืม ค่ะค่ะค่ะ
คือตอนนั้นเนี่ยฟังตอนนั้นเรารู้สึกว่าพอเราฟังเราชอบแต่ว่าตอนนั้นเหมือนว่า เอ๊ะทำไมเขาไม่ค่อยโปรโมทผู้หญิงคนนี้ทั้งๆที่เพลงเพราะตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นนะพี่ก้อย
ตอนนั้นกระแสของเพลงร็อกมันแบบ โอ้โหกระหึ่มมากกระหึ่มมาก
แรงมาก แรงมาก
พี่แหวนไมโครทุกอย่าง everything มากันแบบ
จนแบบว่า ใช่เขาก็แต่เขาก็งานเสร็จแล้วเขาก็รู้สึกว่าอ่ะจะช้าอยู่ใยก็วางไปแล้วเดี๋ยวเราก็คือเพลงช้าเหมือนกับว่ามันต้องค่อยๆซึมอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
อ่า
ใช้
แต่
ค่ะ
เวลาคือจะเทียบกัน
ปรากฏว่า พอวางแล้วก็จะมี
อุ๊ยตายแล้วคุณพระช่วย
ก็จะ ฮะ
ทำไมคะคุณพี่สวยออก
<laughs> เปล่าค่ะไม่ได้ว่าอะไรแต่แบบ พี่ทานข้าวบ้างหรือเปล่า
อุ๊ยอันนี้อ้วนสุดแล้วนะตั้งแต่อยู่แกรมมี่นี่อ้วนสุดแล้ว
<laughs> จริงเหรอ
หรอ
อันนี้หนักเท่าไหร่ฮะเนี่ย
จำน้ำหนักไม่ได้แต่จำได้ว่าตอนที่ทำเพลงชุดนี้แกรมมี่โกลด์ซีรีส์สุนทราภรณ์
อ่า
นี่ทำกับเขาด้วยเขาเป็น
ใช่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 
นี่แต่หน้าตาน่ารักนะผมก็มาอัปเดต in trend อีกครั้งหนึ่งเลยนะเนี่ย
ใช่เนี่ยตอนนั้นอะดูจะอวบอวบอวบอิ่มอิ่มกว่า
ใช่ไหมคะคุณพี่นั่นคืออวบแล้ว
นี่คืออวบแล้วเหรอคะ
ได้แค่นี้ค่ะ
พี่ไหนลองจากนั่นแล้วก็ไปครูทานเลยค่ะ ดูซิว่า อันนี้ค่ะเขาเรียกอวบอิ่มของจริงค่ะอันนั้นไม่ใช่นะคะแต่ว่าบราวนี่อร่อยมากขอยืนยันนะจ๊ะหวานกำลังกลมกล่อมทีเดียวนะจ๊ะสั่งได้จ้ะเอเย่นจ้ะ
อร่อยไหมคะ
โอเคไม่คุณผู้ชมอย่าหาว่าเราหยาบคายนะครับเพราะว่ามนุษย์ต้องกินต้องอยู่ใช่ไหมครับเมื่อกินเราก็ต้องขอโทษเพราะว่าเรานอบน้อม
<laughs> ธีมคือนอบน้อม
อ่ะ ต่อ
ต่อค่ะ
จ้ะ
ก็ตอนนั้นไม่ค่อยได้โปรโมทแต่ด้วยความสะดุดในเรื่องของเสียงที่โดดเด่นมากก็เลยคนพูดถึงเลย
ไพเราะ ค่ะ ใช่จริงๆนะคะคือตอนนั้นคือเหมือนว่านักร้องต้องโปรโมทนักร้องต้องโปรโมทแต่พี่ก้อยเนี่ยทันจำได้ว่า
จริงๆ
ซื้อเทปมาคือเมื่อก่อนเราก็เหมือนซื้อเทปจากการที่แบบเออเราชอบบุคลิกก่อนอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มีการลองฟังอะไรเป็นเทปก็แกะออกมาฟังอุ้ยปรากฏเพราะ และตอนนั้นชุดแรกได้กระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ดีมากเลยค่ะ ชุดที่หนึ่งตอนนั้นมีเพลงชื่อว่าอยากหยุดเวลา
อืม
ซึ่งกลับมาฮิตอีกที
อุ้ย
ใช่
ในภาพยนตร์เรื่อง
แม่นะพ่อมาก
พ่อมาก พระโขนง
แต่ว่าเป็นคนละ
ขอสักนิดนึงได้ไหมคะ
feel เลยนะ
ใช่ใช่
คืออันนี้มันต้องแล้วแต่ต่างคนต่างใจใช่ไหมคือจริงๆแล้วเนี่ยขอ
ใช่ ปามี่
งพี่ก้อยเนี่ยจะเหงามากไม่รู้นะในความรู้สึกของเราอ่ะมัน
ถูก
เสียงมันสวยซะจนแบบมันเหงามันแบบ
เป็นผู้หญิงเหงา
คือช่วงนั้นน่ะพี่ก็เพิ่งแบบ เสียความบริสุทธิ์เป็นครั้งแรกพี่ก็แบบนั่งฟังแล้วก็
อุ้ยจริงเหรอ อุ้ยตายละ
ค่ะ
ความบริสุทธิ์
ฉันอยากฟังไหมล่ะจ๊ะพี่จะลงไปนั่งเล่า
Like a virgin ตายแล้วเกรงใจมาดานะนี่
เนี่ยแล้วก็ การทานบราวนี่คู่กับกาแฟเย็นเนี่ยมัน
เป็นยังไงคะคุณพี่
อยากหยุดเวลา
อยากหยุดเวลาตอนนั้นคุณพี่ตีความ เพลงนี้ยังไงร้องออกมาได้เหงามาก
คือที่มาของเพลงนี้ก็คือเขาจะปกติแกรมมี่จะทำในช่วงนั้นจะทำเป็นดนตรีมาก่อน
ค่ะ
ค่ะดนตรีแล้วก็พี่ปื๊ดสมชายกฤษณเสรณีเป็นคนทำ
ค่ะ
ดนตรี
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ส่งให้พี่นิ่มสีฟ้าเป็นคนเขียนเนื้อ
ค่ะ ค่ะ
ก็พี่นิ่มบอกว่าพอได้โจทย์ที่เป็นดนตรีไปฟังอุ้ยอุ้ยอุ้ยกลับไปเขียนกลับไปเขียนเพราะรู้สึกว่ามัน
เขียนได้เลย
เออ
อืม
มันใช่แล้วมีเรื่องนี้แน่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ไหล
ใช่
ก็แป๊บเดียวก็กลับมาส่งข่าวว่าเสร็จแล้ว
เลิศมากเลยเนาะเวลาที่อะไรทุกอย่างมันคลิกนะมันจะไหลลื่นมากเลยและคิดว่า
ใช่ บอกว่าเสร็จแล้วปุ๊บ คนร้องก็ร้องแบบเทครวดเหมือนกัน รวดเหมือนกันแล้วไม่มีแก้อะไรคือแบ
มหัศจรรย์มากเลยเนาะ
บดีมากเลยแล้วก็
พี่ก้อยคะคือน้องๆที่เกิด อายุ 25 ลงไปอาจจะเกิดไม่ทันตอนที่พี่ก้อยร้องเพลงนี้นะคะ 25 ต่ำกว่านั้นอยากให้พี่ก้อยลองโชว์ท่อนฮุกสักนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ค่ะค่ะ
โอ้โหคุณพี่ทำไมแบบจิกกล้องขนาดนั้นไม่บอกหนูเลย
มันชิน <laughs> มันชิน
พี่ครับพี่ อย่าไปสนใจครูทันสิคะพี่ร้องเลย
มันชิน
โอเคค่ะ
จะประกอบการกินบราวนี่อร่อย
อยากจะร้อง